เคล็ดลับในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ หลายๆ คนนึกไม่ออกใช่ไหมคะว่าอยากจะทำธุรกิจแล้วทำยังไง เดี๋ยววันนี้ครูจะมาย่อให้ฟังค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณต้องรู้เลยค่ะว่าลูกค้าของคุณอยู่ที่ไหน บางคนนะตั้งกิจการแต่ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าของคุณคือใครนะคะ คุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณน่ะอยู่ที่ไหนและใครจะมาซื้อสินค้าของคุณ ข้อที่สองนะคะจำกัดกลุ่มเป้าหมายของคุณให้แคบลงค่ะ ยิ่งแคบมากเท่าไหร่นะคะ รับรองว่าคุณขายดีมากเท่านั้นนะคะ การที่คุณนะจะขายสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับทุกๆคนนะคะ คุณเห็นไหมคะเวลาที่คุณเดินเข้าไปในร้านขายยาเนี่ยยาเนี่ยก็จะจำเพาะเจาะจงว่าอันนี้นะคะสำหรับเด็ก อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ อันนี้สำหรับผู้หญิงเห็นไหมคะ มันทำให้คุณนะคะสามารถที่จะโฟกัสลูกค้าของคุณได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่สามนะคะ พยายามเอาตัวเองเข้าสู่ตลาดออนไลน์ค่ะ ยิ่งคนรู้จักคุณมากเท่าไหร่นะคะ การตลาดของคุณยิ่งจะง่ายมากๆขึ้น ข้อที่สี่นะคะ สร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์คุณให้มากที่สุดค่ะ ยิ่งอะไรที่มันเป็นจุดเด่นนะคะ คุณพยายามโชว์จุดเด่นของคุณให้มากที่สุด ข้อที่ห้า สร้างระบบในการดูแลลูกค้านะคะ หลังการขาย ถ้าสมมติว่าคุณนะคะ ขายสินค้าไปเนี่ยแล้วคุณไม่มีการบริการหลังการขายนะคะทำให้คุณนะคะไม่ซื้อใจลูกค้าและลูกค้าเนี่ยก็จะไม่ trust ในตัวคุณด้วย ดังนั้นนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์หลังการขายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ห้า ข้อนี้นะคะเป็นวิธีการที่คุณจะเริ่มทำธุรกิจ คุณถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าการที่คุณทำธุรกิจนะคุณมี ห้า ข้อนี้แล้วหรือยัง คุณพร้อมหรือยังที่คุณจะดูแลลูกค้าของคุณกำหนดลูกค้าของคุณกำหนดเป้าหมายของคุณ ยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ธุรกิจของคุณยิ่งจะไปได้เยี่ยมมากเลยค่ะ